สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ นครลอสแอนเจลิส เนื่องในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงอภิบาลคุ้มครองให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาจงทุกประการ ท่านที่เป็นนักการค้านักธุรกิจ ขอให้กิจการท่านมั่งคั่งนำรายได้กลับสู่ประเทศไทยมากๆนะคะ ท่านที่เป็น ทำงานก็ขอให้ท่านมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานของท่าน ท่านที่เป็นแม่บ้าน ก็ขอให้ท่านสุขกายสบายใจ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ